เห็นได้ชัดว่าหนาวนี้ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับอุณหภูมิ จริงๆแล้วมันคือพลังเย็นที่เข้าไปในสนามที่มีพลังและรบกวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อ่อนไหวที่สุด ในทางปฏิบัติแล้ว อนุภาคจะถูกแทรกเข้าไปในชั้นบรรยากาศที่ถูกตั้งโปรแกรมที่ลดการสั่นสะเทือน จุดประสงค์คือทำให้เราเปราะบางและอ่อนแอมากขึ้นทั้งทางอารมณ์ กระตือรือร้นและร่างกาย ในเดือนธันวานี้ เหตุผลง่ายมาก อย่างที่บอกว่า 2024 จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนพลังงาน 360 องศา ดังนั้นเราจึงจบบทสุดท้ายของจักรวาลการล้างกรรมที่เข้มข้นมาก เราอยู่ในบทสรุปของขบวนการที่มีพลังที่เริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อนสำหรับบางคน สำหรับบางคนเริ่มต้นในขณะที่ความคิด แน่นอนว่าบทสรุปนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่ได้ทำงานภายใน ที่พวกเขาตอบตกลงกับการเปลี่ยนแปลงความถี่ สิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะจิตวิญญาณโบราณที่ต้องดำเนินการทำความสะอาดกรรมและการปรับสมดุลภายในปี 2024 ร่างกายเป็นชิ้นเป็นอัน อารมณ์ต่ำตกต่ำ อารมณ์ได้ตกต่ำ เราอ่อนแอเหนื่อยมาก แต่จิตวิญญาณชื่นชมยินดี สำหรับบางความบางเริ่มที่จะรู้สึกแล้ว สำหรับคนอื่นๆ มันจะค่อยๆเกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับภาระที่แต่ละคนเลือก ขึ้นอยู่กับปริมาณงานที่ทำ การเร่งกรรมที่ทำให้การทำความสะอาดดังกล่าว เริ่มขึ้นในกิจกรรมเต็มรูปแบบในปี 2012 และสิ้นสุดลงในปีธันวา 2023 มันปิดวงจร สำหรับคนอื่นที่ต้องทำงานอีกรอบ จะเปิดในปี 2024 แล้วจะเข้มข้นขึ้น เร็วกว่า และก็เหนื่อยกว่า ไม่เคยทำงานมาก่อน คนที่เริ่มตอนนี้จะขยันขึ้นเยอะ เนื่องจากความสูงแบบสั่นสะเทือนจะเพิ่มความเข้มของการกระโดดของการรับรู้ที่จะเริ่มการ สิ่งเหล่านี้จะลึกและส่องสว่าง แน่นอนว่านี่ยังขึ้นอยู่กับภารกิจของแต่ละบุคคลที่คนที่เลือกจะเริ่มต้นก่อนหน้านี้และเสร็จตอนนี้เพราะพวกเขาเริ่มที่จะเสร็จขบวนการดังกล่าว จากนี้เริ่มบทใหม่อย่างสมบูรณ์กับการมาถึงของพลังงานใหม่ในปีหน้า มีคนที่เลือกที่จะเริ่มต้นด้วยวงจรที่สองแม้ว่าพวกเขาจะเริ่มต้นในปีหน้า เพราะจนถึงขณะนี้พวกเขาไม่มีความสามารถหรือความเป็นไปได้ในการทำงานภายในด้วยเหตุผลต่างๆ แต่การกลับไปใช้พลังงานเดือนธันวาที่หนาวเย็นนี้ ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากเดือนที่แล้วนี้ และจากนั้นมกราคมและกุมภาพันธ์ เมื่อพลังงานมีและจะสูงขึ้นเสมอเพื่อขัดขวางขั้นตอนสุดท้ายของผู้ที่อยู่ภายในนี้ ในบทสรุปของส่วนหนึ่งของสิ่งที่เป็นและจะเป็นการขึ้นไป การเปลี่ยนแปลงและเพื่อขัดขวางว่าใครจะเริ่มวงจรต่อไปแทน แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดที่เคลื่อนไหวตัวเอง ซึ่งจะชัดเจนขึ้นในอนาคต เราสามารถเรียกสิ่งนี้ว่า อุปสรรคที่สูงขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะมีบล็อกกรรมในการเคลื่อนไหว สิ่งนั้นต้องเห็นก่อนที่จะถูกไล่ออกจากความเป็นจริงนี้อย่างสิ้นเชิง บล็อกเหล่านี้ ข้อมูลเหล่านี้ พลังงานเหล่านี้ พวกเขาแสดงตัวตนผ่านสถานการณ์ต่างๆ การจัดการสภาพอากาศเป็นหนึ่งในนั้น แล้วจะทำอย่างไรดี สิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ดำเนินการต่อเส้นทางของคุณเอง และมีแรงจูงใจมากขึ้น เมื่อการตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จุดประกายจิตใจด้วยความมั่นใจและความสงบ กอดมาริกา
เอนโซ ปาลอมบ้า อัลโทรเพียเนต้า
ครับผมก็บทข้อความจบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครู ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ